แล้วตอนนี้ยังไม่ทิ้งสไตล์เดิมครับรถถังมาแล้วครับเปิดเกมเดินชนก่อนเลยครับ
โอ้ย จับแล้วเกี่ยวแล้วเททิ้งครับ
เตี้ยกว่าสั้นกว่าลงทุนเจาะยางเข้าใส่ครับรถถังโอ้ย มาเร็วมาแรงเหลือเกินเหนือธรณีว่ายังไงครับ ในอดีตมีเหนือธรณีทองราชาครับเจ้าแรดดง
อ้าวคนนั้นนี่เข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งดุดันครับ
ใช่ คนนี้สูงยาวหน่อย
อ่า
แต่เจ้าแรดดงนี่แหม วันนี้ รุ่นน้องครับใช้ชื่อเดียวกัน แต่มาเจอกับรถถังนี่จะเป็นยังไง
แล้วตอนนี้เดอะเบสอุดรการันตีได้เลยครับคนสนับสนุนนั่นก็คือหมาน้อยอุดรครับ อ่าโอ้ย
เมื่อสักครู่นี้ถีบหน้าไปสักทีครับ
นี่ครับ อ่า
ลึกครับรถถัง
รถถัง โอ้ยศอกซ้ายมาแล้วครับรถถัง
เดี๋ยวแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกนี่แชมเปี้ยนในแต่ละสัปดาห์นี่รับกันไปเลยนะครับห้าหมื่นบาท
โอ้ พร้อมเข็มขัดราคา สองหมื่น บาทสวยหรูทีเดียวครับ
โอ้โหโดนถีบหน้าไปอีกทีครับรถถัง
นอกเหนือจากนั้นแล้วถ้าต่อยมันต่อยสะใจดุเดือดแล้วก็รับโบนัสกับซุปเปอร์โบนัสไปด้วยครับ
ใช่ครับถ้าต่อยมันต่อยสนุกเอาไปโบนัสไปห้าพันถ้าโคตรมันเอาไปหมื่นหนึ่ง
โอ้ย นี่ครับ
โอ้มาแล้วครับรถถัง แม่มีลุ้นโบนัสก่อนเลยครับคู่แรกวันนี้ครับ
อ้าว
โอ้เหนือธรณีพยายามดักศอกไว้
คุณนะ คุณนวัดต่อเจริญสุขเตรียมจ่ายอยู่แล้วครับ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณนวัดต่อเจริญสุขแล้วก็ คุณเพชรนะครับอัศระต่อเจริญสุข
ครับ นี่แหละครับผู้ที่พาสองคนนี้คือสองพ่อลูกที่พามวยไทยไปสู่ระดับโลกแล้วตอนนี้
อ้าว
โอ้โหรถถังมาดูเหลือเกินครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับ
ฮุกซ้ายของรถถังแล้วก็ขวาตรงนั้นอันตรายครับ
กติกาของเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยเชือกนี่ ใช้กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะครับหมัดเท้าเข่าศอกหมัดกับเข่ากับแข้งคะแนนเหมือนกัน
เท่ากันเท่ากัน
แต่ชกแค่สามยกโดนนับเสียหนึ่งคะแนน
โอ้ย
แต่ถ้าเป็นรายการเดอะแชมเปี้ยนสามยกยังเสมอมีอีกยก
ต่อซัดเดนยกที่สี่ครับหาตัวผู้ชนะ
แล้วบอกเลยครับสามยกของเดอะแชมเปี้ยนเนี่ย เหนื่อยกว่าห้ายกแน่นอนครับ
อ่าดูครับโอ้ย
โอ้มาแล้วครับโอ้ยเจอศอกมากครับรถถังอย่าเปิดฮุกซ้ายแล้วเจาะยาง
อ่า มีฮุกซ้ายแล้วก็ต่อยขวาเจอสวนด้วยศอกขวาครับ
เหนือธรณีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
รถถังพยายามจะเบียดต่อยฮุกซ้ายบริเวณลำตัว
โอ้ยเหนือธรณีมีตวัด หมุนตัวครับฟาดท่อนแขนใส่แต่ว่ารถถังจับในแล้วหักเททิ้งเลย เดินเข้ามารถเหนือธรณีแข้งขวา
แล้วครับแข้งขวาของเหนือธรณี โอ้โหจอล่างก่อนรถถังตั้งแขนสู้ ยัดด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาครับ
เหนือธรณีทั้งคู่นี่เหมือนเมื่อก่อนนี้เหนือธรณีคล้ายๆรถถังวอทวีเกียรติ
อ่า นั่นเป็นรุ่นพี่ครับต้องบอกว่ารุ่นพ่อก็ได้นะครับแม่
อ่ารุ่นพ่อเลย
โอ้ยมาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของ หมดยกครับ โอ้
เตี้ยกว่าสั้นกว่าใจไม่ได้เล็กกว่าเลยครับรถถัง เดินเข้าใส่เจอแข้งขวาไปก่อนเหนือธรณีว่าไงรถถังตบฮุกซ้ายไปก่อน หมัดขวาฮุกซ้ายเตะขวาตามอีกทีเตะซ้ายตามอีกทีเหนือธรณีเข็น
อ่า
ไม่ล้มไม่ล้ม
พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับเหนือธรณีอ้าวกระโดดเข่าลอยใส่โอ้ย
รถถังก็โยนเข้าเหมือนกันครับเข่าลอยชนเข่าลอยครับ
แล้วดูหลักดูเหลี่ยมของรถถังครับเล็กก็จริงแต่หลักเหลี่ยมนั้นอันตรายจริงๆครับ
โอ้ย
โอ้ยวิ่งไปชนเข่าเลยครับ
ยกเข่าขวาตั้งรถถังวิ่งมาชนเลยครับไม่เป็นไรรถถังสักอย่าง
อ้าว โอ้
แทงซ้าย เอามือพยายามโยนแทงรถถังกวาดมาโหนไว้โหนโหนกดลงมาเดี๋ยวมันยังแข็ง รถถังพยายามจะโหนตี
โอ้ เอาละครับสนุกแล้วครับอย่างนี้ นี่ครับมีสิทธิ์ลุ้นโบนัสเลยครับคู่แรก
โอ้รับแล้วแทงซ้ายได้ดีเหมือนกันครับรถถังไขว้มาโอ้
โอ้โห
ขึ้นเข่าขวา รถถังดันตั้งตี
จังหวะจะหักนะครับแต่ตัวเองนั้นหัก หักเหนือธรณีไม่ลงเจอเข่าขวาของเหนือธรณีครับแต่ก็แก้คืนได้
โอ้ตบซ้ายสวยรถถังกัดเข่าขวาคาไว้ เราเลยคืนเข่า รถถังว่าไงนี่ยกล่างรถถังโหนบน
อ่าไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับเหนือธรณีก็โต้หนักๆแรงๆตีถีบสลับ
แต่ที่แน่ๆคู่นี้มันสะใจจริงๆครับโอ้ รถถังขวางแล้วทีนี้บิน รถถังขี้ไว้โหยโหนโหนโหน แม่ โหนยังไม่ลง โยนแทงซ้ายโยนแทงขวารถถังตบฮุกซ้าย
โอ
ตบฮุกข้วาสวน
แม่จังหวะโยนเข่าอย่างนี้อันตรายครับ
ตัดล่างล้มเหมือนกันรถถัง
อดีตนั้นเคยโดนมาแล้วนะครับคนที่โยนเข่าอย่างนี้คือดีเซน้อยชอธนสุการโยนไปโยนมานี่เจอหมัดของ นี่ครับขาวผ่องครับโอ้ โอ้โอ้
โยนแทงหมัดกับเข่าคะแนนเหมือนกัน
แลกกันแล้วครับโอ้ย
อยู่ที่ใครจะทำได้จะแจ้งกว่า
อ้าว
เดินเข้ามารถถัง เดี๋ยวโยนแทงรถถังตบฮุกซ้าย
โอ้โยนทั้งตัวเลยครับเหนือธรณี
โยนแบบไม่มีเซฟเลยครับสู้สุดตัว
เดอะเบสอุดรการันตีได้เลยครับโอ้ย โอ้ย
นี่วิ่งมาชนหมัดเหมือนกันครับ
นี่ครับจังหวะแทงซ้ายนี่เจอฮุกซ้ายเลยครับ
ตบฮุกซ้ายอีกทีรถถังโหน โหนแล้วแม่ตีล้มไม่ได้
สนุกจริงๆครับนี่คือเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกเหนือธรณีเดินต่อ อยากจะตีนำแล้วก็ล็อกใน
เอาหมัดเข้าไปรถถังเตะฮุกซ้ายบ้างต่อยขวาลำตัวเจอฮุกซ้ายขึ้นบน ต่อมาตรงนี้เตะขวารถถังต่อยลำตัว
นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วต่อยลำตัวด้วยหมัดขวาของเหนือธรอ่ารถถังครับเหนือธรณีนี่หยุดเลยครับ
นี่ต่อยลำตัวลงเลยครับโอ้ยเจอฮุกซ้ายเข้าลำตัวครับ โอ้
โอ้ จังหวะเร่งนี่มันมันจุกเสียดเลยครับโอ้เรียบร้อยเลยครับยกที่สองครับ แม่รถถังประจันบานเลยครับโอ้
สะใจจริงๆครับมวยคู่นี้
โอ
รถ้ถังครับผ่านเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเป็นคนแรกครับมีตุนอยู่ในกระเป๋าแล้วสามหมื่น
อ๋อ มาดูภาพช้าครับนี่ครับพยายามจะเร่งเกมนะครับเหนือธรณีแล้วเจอหมัดโอ้ยโดนโดนเข้าไปลำตัว
มีฮุกซ้ายแรกครับที่เข้าชายโครงพอดีครับ
โอ้ยนี่ครับ
ดูครับเนี่ยฮุกซ้ายแรกครับ
โอ้ย
หมัดหลังย้ำเข้าไปที่ลิ้นปี่อีกทีนี่ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับตอนนี้
คือ ลงตั้งแต่หมัดแรกเลยครับนี่ครับโอ้ยหมัดนี้แหละครับ
นี่ครับ
แหมมันจุกเสียดเลยครับ
เอาละครับไปดูผลการตัดสินอย่างเป็นทางการกับคุณจูนด้านบนครับ
คู่แรกก็เรียกได้ว่าเดือดกันเวทีสนั่นเลยครับปรบมือดังๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปลุ้นก่อนก่อนนะครับว่าคู่นี้มีโบนัสแตกหรือไม่ลุ้นกันเลยครับ ได้รับโบนัสทั้งคู่เลยครับทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงิน ห้าพัน บาทครับและผู้ชนะในคู่แรกและน็อกเอาท์ด้วยครับได้แก่นักชกมุมน้ำเงินรถถังจิตเมืองนนท์ เข้าสู่รอบชิงแชมเปี้ยนครับจากจังหวัดพัทลุง